แถมง่ายดายอีกต่างหากทั้งๆที่อุตส่าห์นำหน้าลียงถึง สองต่อศูนย์ แต่สุดท้ายต้องเล่นกันต่ออีก สามสิบ นาทีหลังโดนตีเสมอ สองต่อสอง ว่าถึงแนวรับของผีแดงบางทีเจมี่คาราเกอร์อาจพูดถูกเช่นกันเนื่องจากอดีตกองหลังลิเวอร์พูลเคยชี้ว่าระบบหลังสามของอโมริมเป็นต้นเหตุสำคัญที่ทำให้ทีมดังของเมืองแมนเชสเตอร์ตกต่ำอย่างหนักเนื่องจากนักเตะไม่ถนัดกับแนวทางนี้จนทำให้ทีมเสียประตูเป็นเข่ง อีกทั้งฟุตบอลยุคนี้แทบไม่มีทีมไหนใช้ระบบหลังสามอีกแล้วซึ่งหากบอร์ดผีแดงอยากเห็นทีมมีผลงานกระเตื้องขึ้นก็อาจต้องปลดนายใหญ่โปรตุเกสเนื่องจากเขาเคยยืนยันชัดเจนว่าคุมทีมเล่นในระบบอื่นไม่เป็น นอกจากเกมรับที่ย่ำแย่แล้วแดนกลางของแมนยูไนเต็ดก็ไม่เอาอ่าวเช่นกันเนื่องจากไม่สามารถคุมจังหวะเกมผ่อนหนักให้เป็นเบาได้เลยทั้งๆที่ทีมมีสกอร์นำสองเม็ดแต่กลับปล่อยให้โดนคู่แข่งกดดันอย่างหนักจนทีมเสียหายจนได้ หลังจบเกม เก้าสิบ นาทีแมนยูไนเต็ดยังครองบอลเป็นรองเช่นเดิม หกสิบสี่ต่อสามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แถมได้ยิงน้อยกว่า สิบเจ็ดต่อหนึ่งแปด ครั้งอีกทั้งส่งบอลเข้ากรอบได้น้อยกว่า ห้าต่อเจ็ด ครั้ง ห้า ดับไฟก่อนโหมโรงละครทันเวลา เข้าสู่ช่วงทดเวลาเกมรับที่เลวร้ายของแมนยูไนเต็ดยังกล้าเสียเพิ่มอีกสองประตูให้ลียงที่มีกันแค่สิบคนแต่เหลือเชื่อไม่น้อยที่พวกเขาตะบันสามประตูรวดแซงชนะได้อย่างสุดเซอร์ไพรส์โดยมีคอบบี้เมนูตัวสำรองซัดให้ทีมรอดตายด้วยผลเสมอ สี่ต่อสี่ ก่อนที่แม็กไกวกองหน้าจำเป็นจะกลายเป็นฮีโร่ของทีมในนาทีสุดท้าย หลังรอดพ้นจากการขายหน้าคาบ้านแมนยูไนเต็ดฉลองชัยชนะได้สำเร็จในการลงเล่นเกมฟุตบอลยุโรปรอบ แปด ทีมเป็นนัดที่ ยี่สิบแปด ซึ่งเป็นสถิติที่สูงที่สุดของทีมจากเมืองผู้ดีแซงหน้าลิเวอร์พูลหนึ่งนัด ขณะเดียวกันอโมริมยังคงรักษาสถิติที่เหนือกว่าลียงได้ต่อไปโดยแมนยูไนเต็ดยังไม่เคยแพ้ให้กับคู่ปรับรายนี้เลยแม้แต่เกมเดียวจากผลงานดวลกันทั้งหมด เจ็ด นัดโดยผีแดงกำชัยได้ สี่ นัดและเสมอ สาม นัด นอกจากนี้ผีแดงยังมีผลงานที่แข็งแกร่งในเกมเหย้าของรายการนี้จากการประชัยแค่เกมเดียวจาก สามสิบ เกมหลังที่โอลด์แทรฟฟอร์ดโดยพวกเขาสยบทีมเยือนได้ ยี่สิบสาม เกม อีกทั้งแน่นอนว่าแมนยูไนเต็ดยังรักษาผลงานไร้พ่ายในถ้วยยูโรปาลีกซีซั่นนี้ได้ต่อไปเป็นเกมที่ สิบสอง แล้วหลังผ่านเข้ารอบตัดเชือกได้สำเร็จ สำหรับลียงพวกเขาแพ้นัดเยือนถ้วยยูโรปาลีกเป็นเกมแรกใน สิบสาม เกมหลังจนได้จากผลงานก่อนหน้านี้ที่ชนะ เก้า นัดเสมอ สาม นัด ซึ่งส่งผลให้มีอันต้องตกรอบ แปด ทีมอย่างน่าเสียดายโดยหนสุดท้ายที่พวกเขาพ่ายเกมเยือนในรายการนี้คือการประชัยให้กับอตาลันต้า หนึ่งต่อศูนย์ เมื่อเดือนธันวาคม สองพันสิบเจ็ด